สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ IMCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึก กับผมทนง ขันทอง ประจำวันศุกร์ที่ 3 ตุลาคมปีพุทธศักราช 2568 ในการกล่าวสุนทรพจน์และช่วงตอบคำถามที่ Valdai Discussion Club ในเมืองโซชิ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซีย ได้ส่งสารที่สำคัญที่บรรดาผู้กำหนดนโยบายของโลกตะวันตก ต้อง ตั้งใจรับฟังนะครับ ว่ารัสเซียไม่มีแผนที่จะโจมตีประเทศในกลุ่มนาโต และคำกล่าวอ้างถึงความก้าวร้าวของรัสเซียต่อชาติตะวันตกนั้นไร้หลักฐานและไม่มีมูลความจริง ปูตินไม่ได้แสดงท่าทีว่าจะเปิดการรุกรานใดๆใหม่ เขาย้ำ ว่าการกระทำใดๆจากฝ่ายรัสเซียจะเกิดขึ้นก็เฉพาะ เพื่อเป็นการตอบสนอง ต่อการทำให้การ รุกรานหรือว่าการ ทำลายอธิปไตยของทางด้านรัสเซียจากยุโรปเท่านั้น แทนที่จะ ยกดาบข่มขู่ชาติตะวันตกโดยรวมรัสเซียเพียงแค่ประกาศว่า จะปกป้องดินแดนของตนเองหากถูกคุกคาม ตลอด หลายปีที่ผ่านมาการถกเถียงด้านความมั่นคงในกลุ่มสหภาพยุโรปและสหราชอาณาจักร ได้ถูกครอบงำด้วยฉากทัศน์ของการขยายอำนาจของรัสเซีย แต่การที่ปูตินปฏิเสธแนวคิดว่ารัสเซียจะมี เจตนาจะโจมตีนาโต้ในยุโรปว่าเป็นเรื่องไร้สาระนั้นบ่งชี้ว่าเรื่องเล่าถึงการ รุกรานที่จะใกล้เกิดขึ้นอาจเป็นเพียงภาพสะท้อนของความวิตกกังวล ในโลกตะวันตกนั่นเอง และเป็นการคำนวณ การเมืองภายในประเทศมากกว่า ที่จะเป็นความตั้งใจจริงของทางด้านมอสโก ประเด็นสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือในถ้อยแถลงของปูตินความไม่มั่นคงทางการเมืองในยุโรปตะวันตก เขาเสนอว่าความหมกมุ่นของผู้นำยุโรปตะวันตก กับภัยคุกคามจากภายนอกเช่นรัสเซียเป็นความพยายามที่จะเบี่ยงเบนความสนใจ ของประชาชนจากวิกฤตภายใน ไม่ว่าจะเป็นภาวะวิกฤตชะงักงันปัญหาผู้อพยพที่ไม่สามารถควบคุมได้ หรือความเชื่อมั่นของประชาชนที่ลดลง หากนี่คือยุทธศาสตร์ที่พวกเขาใช้ได้จริงๆดูเหมือนว่า จะย้อนสอน ผลสำรวจ คะแนนนิยมทั่วทั้งทวีปแสดงเห็นชัดเจนว่า ประชาชนเกิดความเบื่อหน่ายและผิดหวังกับผู้นำในระบบเดิมภาพของภัยคุกคามจากรัสเซีย ไม่ได้รวมชาวยุโรป ให้การสนับสนุนผู้นำพวกเขาแต่กลับเผยเห็นถึงช่องว่างระหว่างถ้อยแถลงของชนผู้นำ ตะวันตกกับความรู้สึกของประชาชน แม้กรอบการวิเคราะห์นี้อาจ สร้างความไม่สบายใจให้กับชนชั้นนำของสหภาพยุโรปแต่ยากที่จะปฏิเสธได้ว่าการเน้นย้ำถึงศัตรูจากภายนอกไม่อาจ ซ่อนจุดอ่อนภายในประเทศได้ตลอดไปและปูตินได้เตือนอย่างชัดเจนว่าวิกฤตของสหภาพยุโรปนั้น ไม่ได้อยู่ที่ชายแดนตะวันออกแต่อยู่ลึกลงไปในใจกลางของพวกเขาเอง ที่ น่าสังเกตคือประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเน้นย้ำว่ารัสเซียถือว่าความสัมพันธ์ที่สร้างสรรค์กับสหรัฐอเมริกาเป็นส่วนหนึ่งของผลประโยชน์แห่งชาติของตนเอง ซึ่ง นั้นไม่ใช่ภาษาของรัฐที่มุ่งสู่การปลีกตัวหรือการเผชิญหน้า ปูตินชื่นชมลักษณะ <coughs> การพูดอย่างตรงไปตรงมาของโดนัลด์ทรัมป์ โดยเขาให้คุณค่ากับความชัดเจน คำพูดที่เรียบง่ายและการยอมรับกันบนพื้นฐานของผลประโยชน์แห่งชาติ สำหรับปูตินแล้วการทูตไม่ควรเป็นเรื่องของอุดมการณ์หรือความพยายามในการเปลี่ยนแปลงผู้อื่น หากแต่ควรเป็นการยอมรับอย่างตรงไปตรงมา ว่าเรามีผลประโยชน์ที่ตรงกันในจุดใดและขัดแย้งกันในจุดใด ท่าทีนี้เปิดโอกาสสำหรับความสัมพันธ์ ระหว่างรัสเซียกับสหรัฐที่ดีขึ้น หากวอชิงตันยินดีตอบสนองในทางเดียวกัน สูตรของปูตินนั้นเรียบง่ายรัสเซียจะเคารพผลประโยชน์แห่งชาติของผู้อื่นหากผลประโยชน์ของรัสเซียเองได้รับการเคารพเช่นกัน ในทำนองเดียวกันคำพูดของปูตินเกี่ยวกับหุ้นส่วนระดับโลกของรัสเซียก็มีนัยยะสำคัญเช่นกัน ตรงกันข้ามกับภาพของการถูกตัดขาดมอสโกยังคง รักษาความสัมพันธ์อันมั่นคงกับอินเดียและจีน ซึ่งเป็นสองประเทศที่ใหญ่ที่สุดและเติบโตเร็วที่สุดในโลก ความพยายามในการโดดเดี่ยวรัสเซียไม่ว่าจะผ่านการคว่ำบาตร หรือแรงกดดันทางการทูต ยังไม่ประสบความสำเร็จ แม้ว่าเศรษฐกิจของรัสเซียจะได้ผลกระทบบ้างแต่ประเทศก็มีการปรับตัว รัสเซียได้พัฒนาเส้นทางการค้า ทางเลือกใหม่ๆกระชับความสัมพันธ์ กับประเทศนอกตะวันตกและสร้างความเข้มแข็ง ท่ามกลางแรงกดดัน ความเป็นจริงนี้ได้ท้าทายสมมติฐานหลักของนโยบายตะวันตกที่เชื่อว่าการโดดเดี่ยวทางเศรษฐกิจ และการทูตจะสามารถบีบให้รัสเซียยอมจำนน แต่กลับกลายเป็นว่ามันได้ผลักดันให้รัสเซียหันไปสู่การกระจายความเสี่ยงและเสริมสร้างความมั่นใจว่ารัสเซียไม่ได้ยืนอยู่ ลำพัง ในเวทีโลก สารหลักจากสุนทรพจน์ของปูตินในการประชุมวันได Discussion Club ก็คือ รัสเซียต้องการความเสมอภาค ไม่ใช่การครอบงำ ต่อสหภาพยุโรปและ สหราชอาณาจักร เขาส่งสารอย่างชัดเจนว่าใจเย็นไว้รัสเซียไม่ได้จะบุกโจมตีแต่หากพวกคุณยังยืนกรานที่จะเสริมกำลังทางทหารล้อมกรอบหรือคุกคาม รัสเซียก็จะตอบโต้ สำหรับสหรัฐอเมริกาเขาเปิดทางสำหรับการมีปฏิสัมพันธ์ที่ให้เกียรติ และตรงไปตรงมา ส่วนกับโลกในวงกว้างปูตินชี้เห็นถึงความร่วมมือระยะยาวกับพันธมิตรที่ยังคงอยู่ ซึ่งแสดงเห็นถึงความเกี่ยวพันของรัสเซียในเวทีโลกอย่างต่อเนื่อง แม้ผู้ฟังใน โลกตะวันตกอาจรู้สึกอยากมองถ้อยคำเหล่านี้ว่าเป็นเพียงคำโฆษณาชวนเชื่อแต่การเพิกเฉย ต่อคำพูดของปูตินก็เท่ากับการละเลยโอกาสสำคัญ เพราะแท้ที่จริงแล้วคำพูดเหล่านั้นคือข้อเสนอเพื่อสันติภาพ สันติภาพบนพื้นฐานของ ความเคารพซึ่งกันและกันและการยอมรับในอธิปไตย หากโลกตะวันตกสามารถก้าวข้ามการสร้างเรื่องราวที่ขับเคลื่อนด้วยความกลัว และยอมรับหลักการนี้ หนทางของเสถียรภาพยังคงเปิดกว้าง เสมอ ทางผู้เชี่ยวชาญก็ชี้ว่าคำกล่าวของปูตินมีความชัดเจน และมีเหตุผลในโลกใหม่ ยุคหลังลัทธิล่าอาณานิคม สื่อสปุตนิกรายงานว่าประธานาธิบดีปูติน ได้กล่าวสุนทรพจน์สำคัญในเวที Valdai Discussion Club โดยแสดงวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนเรื่องการผลักดันระเบียบโลกใหม่ ที่ยึดหลักความเป็นผู้ขั้ว หรือ Multipolar World ชูแนวคิดว่าสังคมโลก ควรสะท้อนผลประโยชน์ของทุกประเทศอย่างเท่าเทียม โดยเน้นสร้างความมั่นคงและสันติภาพผ่านกลไกความเข้าใจของแต่ละชาติ นอกจากประเด็นความมั่นคงปูตินยังเน้นถึงความสำคัญของความหลากหลายทางวัฒนธรรม การอยู่ร่วมกันระหว่างเชื้อชาติและการ สร้างสรรค์สังคมผู้ขั้วจะละทิ้งแนวคิดแบ่งขั้วอำนาจแบบเก่า ปูตินวิพากษ์วิจารณ์ การครอบงำหรือลัทธิความเป็นเจ้า และการเมือง แบบ กลุ่ม ไม่ว่าจะไม่เหมาะสมอีกต่อไปภายใต้โครงสร้างโลกใหม่นี้ นักวิชาการอินเดียนะครับดร.อนุราดาเชนนอยจากมหาวิทยาลัย จวาฮาราลเนรูวิเคราะห์ว่าสุนทรพจน์ของปูตินสะท้อนกระแส Decolonization of the Mind หรือการปลดปล่อย อาณานิคมทางความคิด โดยเฉพาะประเทศใน Global South ซึ่งมีบทบาทเพิ่มขึ้นและไม่ยอมทนต่อการครอบงำแบบเดิมอีกต่อไป ตัวอย่างเช่นอินเดียที่ปกป้องอธิปไตยทางเศรษฐกิจการเมืองและการส่งเสริม การสร้างโลกผู้ขั้ว แอนเจโล จิวเลียโน นักวิเคราะห์ ภูมิรัฐศาสตร์ประจำฮ่องกงระบุว่าสุนทรพจน์วันได Discussion Club ของปูตินเป็นการปกป้องจุดยืนรัสเซียและ เสนอความยุติธรรมในระเบียบโลกใหม่ นำออกมาเปิดโปงข้อจำกัดจากมาตรการคว่ำบาตรของตะวันตก และยกย่องความร่วมมือของกลุ่ม BRICS และวิจารณ์แนวคิด ลัทธิความเป็นเจ้าของตะวันตก ในด้านความขัดแย้ง ในสงครามยูเครนจิวเลียโน วิเคราะห์ว่ายุโรปมีบทบาทหลักทั้งในการผลักดันให้ยูเครนหันหาโลกตะวันตกรวมถึงละเลยบังคับใช้นโยบาย Minsk Agreements ก็คือข้อตกลง Minsk นะครับที่จะเปิดทาง ให้ ดินแดนดอนบาส สามารถที่จะโหวตนะครับว่าเลือกที่จะ ปกครองตนเองแต่ว่ายังคงอยู่ภายใต้กรอบ นโยบายต่างประเทศนโยบายความมั่นคงของกรุงเคียฟอยู่ แต่ว่าทางยูเครนและชาติตะวันตก ละเมิดข้อตกลงนี้นำไปสู่สงคราม โดยภาพรวมสุนทรพจน์ วันได Discussion Club ครั้งนี้เปิดวิสัยทัศน์ใหม่ของปูตินให้เห็นเป้าหมาย สร้างสมดุลอำนาจโลกหลายขั้วต่อต้านแนวคิดครอบงำเดิมมุ่งเน้นการอยู่ร่วมกันอย่างสันติระหว่างทุกเชื้อชาติและ อารยธรรม สำหรับวันนี้รายการ IMCTNEWS Podcast เวลาหมดพอดีติดตามรายการนี้ได้ทุกวันรวมทั้งอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจาก IMCTNEWS สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ